โรงเรียนจันทร์ประดิษฐารามวิทยาคมนะครับ เลขที่ออก เหลืออันดับแรกนะครับ อันดับหนึ่งก็ยังเหลืออยู่นะ
หนึ่งครับ
เลขที่หนึ่งด้วย
วันนี้มีความพร้อมแค่ไหนครับวันนี้
โหเต็มร้อยครับ เต็มสูบ
วันนี้มาสร้างตำนานหรือว่ามาเข้ารอบดี
มาสร้าง ตำนานอยู่แล้วครับ
ตำนานแบบ
วินตี้นะ อยากได้สีไม่ได้อยากได้ปี
อะไรอ่ะได้เท่าไหร่ได้แปดความงาม
ในแต่ละข้อทำนองสวดในการเอื้อนแต่ละวรรคแต่ละตอนก็จะมีวิธีการของเขา ก็ต้องให้ตรงตามแบบแผนรอเรือลอลิง หันลิ้นหรือกระดกลิ้นให้ถูกคำควบกล้ำ มีหลายๆคำก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะเรา สวดเพื่อต้องการให้ผู้สวดนั้นเข้าใจและศึกษาภาษาไทยต่อมาก็คือความไพเราะของ น้ำเสียงและอารมณ์บางครั้งก็จะมีความสนุกสนานแต่ไม่เกินเลยซึ่งมันจะไปโยงอยู่กับข้อที่4ก็คือความเป็นธรรมชาติเมื่อฝึกอบรมไปแล้วคุณกลับไปทบทวนฝึกฝนเพิ่มเติมแล้วย้อนกลับมาประกวดกัน สิ่งที่คุณทำในวันประกวดก็คือทำอย่างไรก็ได้ให้คุณผิดน้อยที่สุดมีข้อบกพร่องน้อยที่สุดคุณก็จะเป็นผู้ชนะเองครับผมขอบคุณครับ
ถ้าถามถึงความคาดหวังใช่ไหมครับก็ถามว่าทุกๆคนที่มาแล้วก็ทุกๆทีมที่มาผมเชื่อว่ามีความคาดหวังพอสมควรครับแต่ว่า ด้วยความว่าโรงเรียนผมครับในครั้งนี้เป็นครั้งแรกในการที่มาพาเด็กๆมาแข่งขันครับก็มีความคาดหวังแต่ก็ไม่เชิงกดดันครับทำให้เต็มที่แล้วก็เชื่อว่าผลลัพธ์มันจะออกมาดีครับผม
ส่งครั้งแรกค่ะก็เลยได้ไปการเฟ้นหาคัดเลือกนักเรียนที่มีใจเนาะมีใจแล้วก็อยากจะมาร่วมการประกวด ก็ตั้งแต่นั้นนะคะก็เลยฝึกซ้อมกันโดยมาตลอดแต่อาจจะไม่ได้ 100% มากเพราะว่านักเรียนติดภารกิจติดสอบปลายภาคอะค่ะเพิ่งมาจริงจังกันก็คือเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ
อ๋อวันนี้ค่อนข้างจะมาเน้นประสบการณ์ค่ะเพราะว่ายังเป็นครั้งแรกที่มาก็อยากจะเอาประสบการณ์ที่ดีกลับไปก่อนค่ะ
ลำดับที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศครับโรงเรียนสตรีวิทยาครับ ได้คะแนน 86.67 ครับระดับเหรียญทองครับ เชิญครับโรงเรียนสตรีวิทย์ยืนเลยลูกโรงเรียนวัดสุทธิวรารามครับ เชิญครับ
พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก หนีความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี โรงแรมชั้นสองเข้าจองที่ห้องเบอร์4หลับตานอนทอดถอนหรือดีนอนที่นี่2 คืนแล้วเรา พอคืนที่